เอาไว้ผู้ใดล่ะปลาแดก
มาเบิ่งหัวหน้าแอบแอบมาหลอกกินชาบูของพระเอกก๊อฟค่ะ
เขาก็ยังบ่เขาก็ยังบ่ส่วนอีก
โอ้แต่กับว่าได้เห็นยากน้ำดอกว่าเรื่องยังไม่กิน
<laughs>
ว่าจะเป็นโคก
สั่งแม่นี่
ทางที่
จางมาเด้อ กับว่าได้
น้องยูแอบเอา
กับว่าได้ อายกับว่าได้เห็นแล้วยาก
ขนมมาแบ่งพระเอกก๊อฟกินค่ะ
สั่งโลดเด้อ
ในใจคืออยากกินหมูกระทะนำเขาค่ะ
มีเงินจ่ายบ่ก็บ่ให้ยากนำดอก
ก็เลยมาแอบ
เอาเป็นยังดอก
มาแอบนั่งกินหมูกระทะค่ะ
เอาเอาพักใส่เราสิ
ใช่แล้ว
กระบากะ ย้อน
ฮะ
เขาชอบมันได้กินหมูกินเขากันหิวอยู่
เออ
แต่บ่ได้ให้ยากนำดอก
นั่งไกล
น้ำดอก
มีแต่คนอยากกินหมูกระทะค่ะ
น้ำ
อีเจ้าของอัน
กำลัง
ซุปเข้มบ่ดิ
กำลังพยายาม
เข้มบ่ล่ะน้ำซุป
เข้มในจังหน่อยอยู่จ้า
เล็งหม้อกันอยู่ค่ะว่าสิกินแบบใดดี
ฮะ
วันไหนนะครับขออนุญาตด้วยครับ
<laughs> ตอนนี้ประมาณสี่ช่องแล้วค่ะตอนนี้
แม่นค่ะ
ว่าสิมาเบิ่งว่าสิมาเบิ่งอ่ะเรียนสะดอกแต่ว่าบ่ได้ให้ยากนะนี่เขาบ่ได้กิน แต่ว่าว่าสิมาเบิ่งเพิ่น
บ่อยากบอกว่าหันผมไปนั่งกันกินสมอยู่ในครัว
อ๋อออกเป็นน้ำเลย
เพื่อนคือว่าเพื่อนเฮ็ดผัดกะเพราให้แล้ว
ตอดมาก ตอดมากค่ะ
คอยรู้สึกว่าทุกคอยเตือน
พี่กอบ
กับยุกิเป็นลูกก้นกับปลาแตนนี่แหละ ถ้าเจ้าว่าแม่เจ้าวิสองยูทูบเบอร์น้ำคนนะสวัสดีทุกซองนะครับเด้อสวัสดีครับครับผมทุกซองเลยนะครับ
พี่กอบ พี่กอบเป็นพี่กอบเป็นเจ้าของอันนี้ค่ะ
ทุกซองพระเอกเสกแล้วก็นางเอกตู่
บ่เป็นหยังดอกจ้าบ่ให้ยากน้ำดอก
แล้วก็นางเอกอ้อนนะนางเอกโบ
พี่กอบเสื้อนี่
บ่เป็นหยังค่ะหัวหน้าบ่ให้ยากนำดอกค่ะ
กินก้อนเลยเด้อจ้าบ่ให้ยากน้ำดอก
<laughs>
นี่แล้วค่ะอันพระเอกก็เพิ่นเสื้อหมูจุ่มมามาสู่เพิ่นกิน
เอาแดงมาพี่แดงซ้อมกันได้ดอกเร็ว
ผู้นี้สองคนนี่ก็ไล่สดอยู่
ขนาด
เพิ่นได้กินเขาอะเฮ็ดหมูจุ่มเพิ่นได้กินซื่อๆค่ะเขาว่าท่านได้เอิ้นดอกสองคนนี่
เขาว่าถ้าเดินกิน
เขาว่าท่านเอิ้นมานั่งก่อนมาเถียงกินเถียง
แต่ว่าน้ำจิ้ม
หนูว่าหนู
อยู่เถียง
เป็นตาแซ่บ
ถ่ายช่องดีกว่า
แต่อยากเข้มหน่อยอยู่ด้วยจ้า
<laughs>
บอนี่นี่
ช่องนี้แอบถ่ายช่องว่ามีกี่ช่อง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยังครับ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บอยู่นี่เนาะ
หนูว่า
ไปไข่อยู่ดอกน้ำจิ้มก็ได้
หนูว่าช่องน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าช่องมีความพยายาม
น้ำจิ้มยังครับ
น้ำจิ้มสุกี้
มากเลย
ตักกับว่าได้อย่างน้ำดอก
เออ
ได้อย่างน้ำดอก
เอิ้นเขาไปละกอบเขาไปละ
เบิ่งค่ะพี่น้องคะ หัวหน้านกกับน้องยูกิ
ตกลง
มานั่ง
ตกลงไปนี่กินแล้วมื้อแรกบ่ต้องกินเจ้า
กินหมูกระทะ ตอนนี้มี
เก็บกิน
ช่องของพี่อ้อนอัชราทายอยู่ค่ะ มีช่องของน้องเสกแล้วก็ช่องของพี่ตูค่ะ ตอนนี้
ไออยากเจียวฮ้อนมื้อแรงมันมี
เบื้องหลังว่า เกิดช่องของพี่ตูของน้องเสกของพี่อ้อนได้จังใดคะนี่คือเบื้องหลัง
แต่ว่าก็บ่ได้ยากน้ำดอกพี่น้องเขากับมานางเบิ่งเพิ่นเสือเพิ่นมีแล้วอยู่แล้วกินไม่กินอาหารเนาะเขาเป็นหัวหน้าเขาก็ได้กินได้หยังแม่นบ่
อาสูบ่ทันได้เข้าสากแม่บ่แพ้หรอกพัดลมเปิด
กับมานางเบิ่ง
พระเอกเสกคือทายไก่เถอะค่ะ
ลูก
แต่ว่ากระถามหลายความเราเรียกว่าให้ได้เอื้อนอยู่ถามหลายคำแล้วว่าจังได
ทานแล้วกินครับ
น้ำซุปอยากเข้มในจังหน่อยนะ
อันนี้อันนี้เจ้าภาพ
อยากเข้มกัน
นี่แหละค่ะพี่น้อง เบื้องหลังของช่อง YouTube ต่างๆ ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเบื้องหลังการซ้อมวันนี้ด้วยนะคะ
บอกพี่บอกน้องกดลิงเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ BowNattawan Official ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
กดลิงเด้อพี่น้องกดลิงกดลิงมือแรกนี่